ตอนนี้ได้ขนปลามาถึงแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับกำลังจะเอาลง เดี๋ยวร่อนไซส์เลยครับ ค่อยๆเท นี่คือตาล่อนนะครับเราจะล่อนหลายไซส์ก็คือต้องผ่านหลายตาแล้วก็พักปลาไว้ ปิดดิ ปิดแบบนี้มาดูด้วยว่ามันต้องคลายตัวเขียวด้วย คลายดิเดี๋ยวลืมอีก ปิดแบบนี้อย่างเดียว เกมันลมจะหมดมันไม่ขึ้นให้เห็นนะมันก็หมดดิลม หย่อนลงไปเลยโบไม่ต้องขืน ล่ะปล่อยมันงั้นแหละไม่ต้องไปงัดมันทำแบบท่อแหละ เงี้ยก็ค่อยๆกดมันลงไป โอเคครับร่อน เดี๋ยวปลาก็จะออกครับนี่เห็นไหมฮะ ปลานิลหมันนะครับ ตัวใหญ่ๆไซส์โตๆมีทุกไซส์ ไซส์เบ้งๆเอาที่ตักมาดิ ตักมาหน่อยดิตักดูหน่อย ดูเลยครับตักเลย มายกมา นี่ตัวเบลอเลยครับ นะครับตัวใหญ่ๆเลยครับนี่เดี๋ยวเราร่อนไซส์นะครับนี่นะมีทุกไซส์ นะครับสวยๆปลานิลหมันครับโอเคไปพักพิมพ์เลยเดี๋ยวขอดูพักพิมพ์หน่อยที่ลากมาเมื่อกี้นี้ นี่ก็ มีลูกค้ารอซื้อปลาอยู่เจ้าหนึ่ง นี่พักพิมพ์ครับนี่เห็นไหมครับ ตักมาไม่ต้องเยอะเท่าไหร่โอเคเพราะมันแดงอยู่แล้วนี่เห็นไหมครับไซส์ใหญ่ๆกำลังร่อนอยู่ครับนี่ มีทุกไซส์ครับปลานิลหมันนะครับนะแต่เป็นพักพิมพ์ โอเคครับนี่แดงสีสวยครับ ร้อยครับนี่สีสันสวยงามมากครับ <laughs> นะครับ นี่ไซส์สวยๆร่อนเสร็จก็เอามาใส่นี่ นี่ตัวใหญ่นี่คัดไซส์แล้ว นี่ก็ไซส์จะเรียบๆเท่ากันครับ อันนี้หมันธรรมดาครับ โอเคครับ งานนี้ก็ถนนรถนะครับ นครสวรรค์พันธุ์ปลาครับ จังหวัดราชบุรีครับ